โอ้มาแล้วพี่น้องเดี๋ยว หลายอยู่หลายอยู่ครับนาทีได้อยู่ครับพี่น้องหลายอยู่ครับกำลังของนี่เขาแล้วเขานี่ครับไป โอ้พี่น้องเขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้วเดี๋ยวครับกำลังกำลังลังมาพี่น้องกำลังลังมาครับเนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่ครับมีเสียงแล้วพี่น้อง เอา สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับกับ channel ของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับมื้อนี้ มาหาล่าปลาซิวกันคือเก่าครับกับถัง น้ำรุ่นนี้พี่น้องหาถังเฮาแต่ว่ามาย่ำใดบ่เคยผิดหวังจักเทื่อพี่น้องประเภทกันที่ว่ามาหาปลาซิวพี่น้อง มื้อนี้ไกคือเก่า นะครับพา เอฟ ซี มาจะเฝ้าเบียร์นายกันพี่น้องนะครับพา เอฟ ซี มาดักปลาซิวคือเก่าครับ ของนี้เขาเคยมาใส่เทื่อหนึงแล้วครับคลิปก่อน เนื้อเข่านี่ดีครับ นะครับเนี่ย ตั้งแต่งวดก่อนแล้วพี่น้อง เฮ็ดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ครับ แล้วก็มาใส่ได้อีกคือเก่าครับผมอันนี้ก็เป็นลำอ่อนนะครับลำอ่อนขัวแล้วก็กะปินะครับข้าวสวยเฮาเด้อพี่น้องคั่นเข้ากันให้เหนียวเหนียวเลยพี่น้อง นะครับคั่นเข้ากันให้มันเหนียวเหนียว นี่ครับเขาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเขาก็มาคั่นเข้ากันอีกรอบนึง นะครับ มันก็ให้มันได้เหนียวเหนียวแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เวลาใส่เขาก็ใส่เข้าไปในตัวนี้เลยพี่น้องนี่ใส่เข้าไปในขวดโตใต้สองขวดนี่พี่น้องเวลาใส่เข้าไปในนี่ นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาต้องใส่เข้าไปในนี่เขาต้องกดสีแน่นๆจักหน่อยเพื่อว่ายามเขากรอกน้ำมันสิมันสิเลียนออกนะครับ นี่ครับเวลาใส่ใส่ใส่ลงหูนี่เขาต้องกดสีแน่นจักหน่อยครับ นี่ครับเพื่อที่บ่ให้มัน เลียนออกแล้วเขาก็ทาทั้งข้าง ไปประมาณนี้เขาต้องทาข้างนี่น้ำทานี่น้ำ ไป นะครับมีอยู่หาถังพี่น้องลุยใส่กันเลยครับ ทำเลมันเขาก็ต้องหาหมอง ทำเลพี่น้องนี่ครับเขาต้องหาหมองที่ ยามมื้อเว้นหันเขาใส่ตอนกลางเว้นเนาะพี่น้องเขาต้องหาหมองที่ร่มไม้จักหน่อยนะครับ อาจจะเป็นร่มๆแบบนี้นะครับ เขาอาจจะเป็นร่มไม้แบบนี้ ครับสีร่มๆจักหน่อยมีต้นไม้ต้นไหลแบบนี้พี่น้อง นะครับ หาทำเลหมองร่มๆจังซี่ นะครับหลังนี้เดี๋ยวผมใส่ไว้ ที่นี่เลยแต่ว่าน้ำขึ้นพี่น้อง อยู่จันทบุรีนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอยู่ที่เลยครับน้ำ แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ นะครับ เขาต้องหาที่ นะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ใต้ห่มไม้ห่มไหลแบบนี้ครับ เดี๋ยวหาหมองตั้งกล้องก่อนพี่น้องเนี่ยพี่น้องมันต้องใต้ห่มไม้แบบนี้แล้วครับ นะครับ เขา รักไว้นี่เลยพี่น้องหลัง เขาก็เอาเสือกเขาออกก่อนพี่น้อง ต้องว่าจะลืมมัดเสือกเด้อ อันบ่อันเขาเอารุ่นแบบว่าเขาบ่เอาเสือกมัดนี่ก็ ไปน้ำน้ำเด้อพี่น้อง ได้ไปหาเอาไก่อยู่เด้ ครับเขากวดเอาเลยเลยครับพี่น้อง เขาก็กรอกเข้าไปนี่นะครับ กรอกน้ำเข้าไปในนี้นะครับ ประมาณเกือบครึ่งแต่ไม่ต้องครึ่ง นะครับพี่น้องประมาณนี้ ปล่อยเลยครับ ปล่อยไปจริงๆเลยครับ เดี๋ยวไปหาที่มัดเลยพี่น้อง รู้คือว่ามาวะ <laughs> ที่เงียบแต่ว่า เสียบเขาก็มัดหลักไว้นี้เลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องปลาซิวเริ่มมาแล้ว แค่นี้ก็เสร็จไปแล้วครับหนึ่งหลังแล้วพี่น้อง หนึ่งหลังแล้วไป ลุยอีกครับ เฮ้ย กล้องอยู่ตกน้ำครับ นี่หาหมองตั้งยากครับพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวดู แล้วก็ปล่อยเลยมาเนี่ย ปล่อยเลยมัดเชือกไว้นี่เลย เออ ไป สู้เขาเลยมาเนี่ย เอา ไปต่อพี่น้อง โอ้ปลาซิวมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเบี้ยแล้ว ปลาซิวมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว พอตะปอนลงไปพี่น้องมาเลยไหม ปลาซิวไหม เห็นไหม ยังวิ่งไปแล้วพี่น้องเอาไปต่อ หลังนี้สาหัสพี่น้องเจ้ามันสิหลุดแล้วครับต้องซ่อมแซมจังหน่อยครับ ต้องเอา ตัวติดยานี่ซ่อมจังหน่อยครับเพราะว่า มันไอ้ นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปวดยากเสียนี่ก็ได้ เล็บบ่มี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องต้องได้ เอาอันนี้ติดโอ้ น้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้น น้ำกำลังมาอีกคือเก่าครับน้ำ น้ำไหลเลย เราต้องใส่ในใต้ห่มไม้แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับกรอกน้ำลงไปเลยครับ นี่ ประมาณนี้ อันนี้พอ อันนี้พอ เขียนไว้แล้วพี่ น่าจะอยู่เนาะ นี่ซ่อมแซมเอาพี่น้อง นะครับ นี่ซิวขึ้นมิดเหรอวะ หมดแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายครับหาหลัง เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่บัตรสุหลังแล้วครับหาหลัง นะครับเอามาหาหลังพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมานบ่ เดี๋ยวทุกคนเข้าไว้นี่แหละ นี่หลังสุดท้ายเขามายามเนี่ยจังเอาไป ฮะถึงไม่นี่พี่น้องประมาณจัก สามสิบหรือชั่วโมงหนึ่งเขาจังมากู้มายามน้องกันครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้มาแล้วพี่น้องเพีย หลายอยู่หลายอยู่ครับน่าสิได้อยู่ครับพี่น้องหลายอยู่ครับ กำลังตอมนี่เขาแล้วก็มีครับ ไป โอ้พี่น้อง เขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้ว เดี๋ยวครับกำลังกำลังลังมาพี่น้องกำลังลังมาครับเปีย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ครับมีสุหลังเลยพี่น้อง เอาหลังจากที่เขาไปตรวจสอบเบิ้งพี่น้อง ครับก็มีอยู่พี่นูมีเข่าอยู่มันมีมาเรื่อยๆอยู่ครับ เอาครับไปอีก เขาจึงมาเบิ้งกัน
ครั้งนี้ต้องลงน้ำไหม
อ่ะ อันนี้ครับพี่น้องได้เวลาแล้วครับ เขามาไล่กู้กันเลยพี่น้อง มาหลานน้อยมาน้ำคือเก่า ย้ำยามเรียกขอเรียนมาน้ำครับ ไป เดี๋ยวล้มล้มตกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไป ยกเบิ้งกันครับ หาหลังเขาที่ได้ หมกสวยบ่ แต่ว่าชิปก้อนเดี๋ยวไปเอาติ๊กใหญ่มากพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้เลยผมก็บ่เข้าใจคือกันบ่เข้าย้อนอย่างบ่นี่
ป้าปาแต่ขากางเกงหนูยังไม่ได้เอาเขาขึ้น
เดี๋ยวเขาบ่เบิ่ง มายกเบิ่งเงินหาหลังนี่พี่น้องว่าเขาสิได้หมก ได้หมกบ่ พันแซมพันแซมลงมายามให้แน่แล้ว มาลงยามให้แน่นี่ นี่ครับพอดีพอเห็นกันโดนแล้วก็พันแซมพี่น้องนี่ขี่รถน้ำก้นมาครับเนี่ยไป
มามาตัดตัว
ตัดต้องไปหมกยัง
หมกปลา
หมกประหลาด ไปเฮ็ดไปหาประหลาดมาเตะ ที่ไหนวะ พี่อยู่พี่ พี่
โอ้ยมีปลาดีนะวะ
ได้ปลาตัวเล็กนะ
พอดีเลยพันแซมมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวพันแซมซอยยามครับ
เรื่องแบบนี้
นี่นี่นี่ลงไปซื้อนี่ นี่ครับ
ของเขาอย่าไปทำ
นี่วิ่งอยู่ขาวอีไทยไงโอ้เป็นแต่ปิ้งแซ่บเลยปลาขาว <laughs> อันนี้เสียกมัดไว้พร้อมเทียมันติดนั่นเนาะ
โอ้ย แบบเเนี่ยพันไว้ซื่อ
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้สิเออเอา
เดี๋ยว
เอาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่างเขาออกจังเลย
หามันขยับยามา ทำไมไม้โผล่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับเนี่ย งัดจับนั้นไว้เดี๋ยวตาเทตรงนี้ก็ได้มา งัดจับกล้อง โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ภาษาเกาไปภาษาเกาไปหนูปล่อย
โอ้ นี่ครับอันนี้ได้หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่
กับดักอันนี้
เอาแม่จ๋าถือดีๆนะ
เอากลับบ้านหนูกลับไป
ไม่ต้องทำอะไรละยืนอยู่นี่ละพออยู่นี่เดี๋ยวตาไป โอ้
กับดักที่สี่
สี่ที่สี่ที่ไหนสี่ที่ไหนที่สองสามสองอันแล้วใช่ไหม
อันดับที่สาม
อันดับที่สาม โอ้พี่น้องแต่สวดๆป่ะ สวดๆเลย
เห็นไหม
สวดๆโอ้ งาเห็นไหม
เห็น
โอ้โหเห็นในเห็นในกล้องไหม
เยอะเลย เห็น
โอ้พี่น้องครับ หลายครับหลายดอกนี่ครับ
หลายมาก
หลายหลาย
เยอะมาก
เยอะมากเลย จ๋าว่าเยอะมาก โอ้โหพี่น้องสุดยอดครับ
เต็มเลย
เอา ถือดีๆนะ ที่สี่สิได้มกว่า
นี่
โอ้
ไม่ให้เด็กๆลงแล้วเพราะมันลึก
ดิ้นอยู่พี่น้องต้องดิ้นอยู่
เขามาใส่ปลาโดอีกแล้ว
ต้องดิ้นอยู่ครับ ต้องดิ้นอยู่
อุ้ยตาตาหนูเห็นปลาโด
ฮะ
ตาตาหนูเห็นปลาโด นั่นนั่นน่ะเขาใส่ปลาโดไม่ใช่ปลาโด
เอาไก่ปลา โอ้หลังนี้เห็นว่างาด
เห็นเห็น เห็นหมดเลย
โอ้
เห็นเยอะเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง เออพี่น้องมึง เขาหลายครับครับหลังนี้ก็ได้ เขาหลายเขาหลาย
เมื่อก่อนหนูเห็นหัวปลาโด ลายนั่น
หัวปลาโดที่ไหนเขาเกี่ยปลาเขา นี่เลยพี่น้อง
อุ้ยเต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็ม โอ้
เยอะมาก
เยอะมากเอาเฮ้ย อีกหลังเดียวพี่น้อง สุดท้ายแล้วพี่น้อง ท้ายท้ายสุด ท้ายท้ายสุด ดูปลาไหม โอ้ เดี๋ยวสุดยอดเลยวะ
มุด มุดเอาก่อน ตาตาออกไปรอข้างนอกนะ
ตายตาย
ไปกระโดดออก
พี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้
อุ๊ย
ย
ตาตาหนูเห็นปลาตัวใหญ่ด้วย
เยอะแยะเลย
ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนิดนึง
มา
โอ้
จ้ามา
มุดจัด
เยอะ นี่พี่น้อง หลังนี้เขาหลายครับนี่ตัวยังไงพี่น้องไง โอ้สุดยอด สุดยอดเลยครับ พี่น้องครับ เจ๋งที่เก่าครับพี่น้องนี่เลี้ยวแรงที่เก่าครับจ้ะ อันนี้ได้หลายอยู่พี่น้องได้หมกบางไงหนึ่งเลยครับผม เลี้ยวแรงที่เก่าครับบ่พลาดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้ามักคลิปแบบนี้ก็ติดตามเข้าไปเรื่อยที่เก่าครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตาม
โอ้
นะครับขอบพระคุณนะครับที่จะได้ปลาซิวสดๆแบบนี้ไปหมกยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเขาก็เอามาใส่แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วพี่น้อง นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบพระคุณมากมายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับมีหยังคอมเมนต์คุยกันยาวๆหักกันยาวๆพี่น้องขอบคุณมากมายไผ่บ่ฮู้หยังก็คอมเมนต์มาคุยกันครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
ใช่
ไป ครับพี่น้องครับ พอได้กินได้อยากครับตอนแลง
เต็มนี่เลย